เนื้อหาต่อไปนี้ผู้สร้างกรรมเต็มใจที่จะมาเล่าเรื่องราวเป็นวิทยาทานเพื่อให้ทุกคนไม่ก่อกรรมชั่วและละอายต่อการสร้างบาป
การก่อกรรมชั่ว เหมือนคุณแล่นเรือเข้าสู่มรสุมกลางทะเลครับ ถ้าเกิดคุณฝืนไปต่อ คุณอาจจะต้องเจอกับหายนะ เหมือนที่สามสิบเอ็ดท่านนี้กำลังเจออยู่ และแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ครับเป็นนักแสดงหนุ่มหล่อมาดเข้มนะครับที่เก่งทั้งการแสดงและการร้องเพลงครับ เรามาดูกันว่าชีวิตของเขาที่ดูเหมือนจะ perfect มีกรรมอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าครับ ขอเชิญพบกับเจ้าของวันเกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดครับคุณรอน ภัทรภณ
เจ้าของวันเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด เขาคือนักร้องนักแสดงหนุ่มหล่อหน้าคมที่หลายคนอาจคุ้นหน้าคุ้นตาเขาเป็นอย่างดีคุณรอน ภัทรภณปัจจุบันเขาอายุ ยี่สิบแปด ปีคุณรอนอยู่ในวงการบันเทิงมายาวนานถึง สิบ ปีและวันนี้เขาอยากจะมาร่วมรายการกับเราไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคุณริวเห็นกรรมอะไรในตัวของคุณรอนมาร่วมพิสูจน์ไปพร้อมๆกันเลยครับ
เชื่อเรื่องกรรมและตัวเลขขนาดไหนครับคุณรอน
จริงๆคือผมผมเป็นคนศาสนาพุทธ ก็จะเชื่อเรื่องของกรรมเรื่องของการกระทำอยู่แล้วครับ
ครับผม
แล้วก็เชื่อเรื่องของพลังงานนะเรื่องของแบบตัวเลขต่างๆเชื่อว่าเขามีแบบ มันเป็นแรงดึงดูดหรือมีอำนาจอะไรบางอย่างที่อาจจะชักจูงให้ให้อะไรก็ตามเนี่ยเกิดขึ้นก็ได้
จริงหรือเปล่า
ก็เชื่ออยู่เหมือนกันนะครับ
เคยเจอคุณริวไหมครับ
พี่ริวเคยเจอครับเคยเจอตอนมาเนี่ยออกรายการของที่ Workpoint นี่แหละครับแล้วก็เจอกันตามงานต่างๆบ้างก็เจอกัน
อ่าฮะ จากวันนั้นถึงวันนี้มีอะไรเปลี่ยนไปในชีวิตไหมมีอะไร หรือว่ามีคำถามใหม่ๆที่จะต้องถามคุณริวไหม
จริงๆส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยถามแต่ว่าสมมุติถ้าเกิดมันมีเรื่องของตัวเลขเรื่องของอะไรมาครับผมเชื่อว่าถ้าพูดมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเริ่มเริ่มรู้สึกว่า เอ้ยมันมันเข้าทางผมหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ส่วนใหญ่ผมจะปล่อยให้เป็นไปตามสิ่งที่มันจะเกิดนะครับ
ลองดูก่อนครับผม
ใช่ครับลองดูกันก่อน
ถ้าพร้อมแล้วเชิญคุณริวจิตสัมผัสครับ วันนี้สามสิบเอ็ดท่านของเราพร้อมครับคุณริว
หนึ่งในสามสิบเอ็ดวันที่เกิดนี้นะครับมีหนึ่งวันที่เกิดครับ รักให้กำเนิดผีครับ และอีกหนึ่งวันที่เกิดครับผิดนัดกับผีครับ และอีกหนึ่งวันที่เกิดครับ ฝากชีวิตไว้กับผีครับ
ขอเชิญเริ่มจากข้อแรกครับ
หนึ่งในสามสิบเอ็ดวันที่เกิดนี้นะครับมีหนึ่งวันที่เกิดครับรักให้กำเนิดผีครับ
รอนคิดว่าใครครับหนึ่งในสามสิบเอ็ดท่านนี้ รักให้กำเนิดผี
ผมขออนุญาตเลือก หมายเลขสี่ครับผม
สี่นะครับผม
ใช่ครับ
เดาหรือว่าเพราะอะไรฮะ
คือ ผมเลือกตามความรู้สึกของตัวเลขเฉยๆครับ
ได้ครับตามความรู้สึกก็ดี
ตามนั้นเลยครับก็คือเลขสี่ อาจจะแบบพ้องเสียงกับเป็นแบบภาษาจีนไงอะไรเงี้ยสี่ซี่อะไรเงี้ยก็จะเป็นประมาณนั้น
อ๋อนี่แฟนรายการนะเนี่ยสี่ซีเนี่ย
<laughs> ใช่ครับเอองั้นผมขอนะครับเลือกเลือกหมายเลขสี่
เลขวันที่เกิด รักให้กำเนิดผีคือวันที่ วันที่ สิบสามครับ
เจ้าของวันเกิดวันที่ สิบสาม เขาก็คือคุณกวางเกวริน หรือคุณกวาง เขาคือคนที่คุณริวตั้งหัวข้อให้ว่ารักให้กำเนิดผี ไม่แน่ว่าตัวของคุณกวางนั้นไปสร้างกรรมอะไรเกี่ยวกับความรักที่หนักหนาสาหัสจนทำให้ก่อกำเนิดผีขึ้นมา เรื่องนี้คงมีเพียงคุณริวและคุณกวางที่จะให้คำตอบได้ไปร่วมหาคำตอบพร้อมๆกันครับ
คนเกิดวันที่สิบสาม คนเกิดวันที่นี้จะเป็นคนให้ความสำคัญในเรื่องของความรักแล้วก็คนในครอบครัวสูงนะครับผมต่อมาครับสิบสามบวกเจ็ดเท่ากับยี่สิบเลขสองคุณเป็นคนที่จดจำอดีตได้เก่งมากเป็นคนปล่อยวางอดีตไม่ได้นะครับเขาเรียกว่าฝังใจ เลขห้อง หกทับสองสี่ เลขสองเรื่องที่คุณฝังใจ ไปอยู่ในเลขที่ห้องก็แปลว่าคุณยังคิดถึงใครคนหนึ่งฝังใจเกี่ยวกับคนที่ตายนะครับ ต่อมาครับเลขหกเจ้าของห้องไปอยู่ในทะเบียนรถคิดมาก ผมสงสัยหนึ่งอย่าง ในชีวิตที่ผ่านมาเคยสูญเสียพี่น้องที่เกิดตามกันมาไหมทั้งหมดทั้งมวลก็จะเป็นเรื่องราวของคุณ ที่คุณต้องเจอและได้รับกรรมในทุกวันนี้ผมเลยใช้คำว่ารักให้กำเนิดผี
คุณริวได้วิเคราะห์เลขคุณ ตรงกับชีวิตคุณไหมครับคุณกวาง
อืม
ในในส่วนตรงไหนบ้างครับ
ทั้งหมดเลยอะค่ะ
ช่วยเล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นได้ไหมครับ
ก็คือที่บ้านก็จะมีพี่น้องกันห้าคน ตัวเรากับพี่สาวก็คือจะพี่เป็นคนที่สองจะสนิทกันมาก แล้วก็คือพี่สาวกับตัวเราเนี่ยนิสัยก็จะแตกต่างกันมากเนาะเราก็จะเป็นเด็กที่แบบเออตั้งใจเรียน แล้วก็ส่วนพี่สาวเขาก็จะเป็นแบบไม่ค่อยขยันเท่าไหร่แต่ว่าที่บ้านอ่ะพ่อกับแม่อาจจะ เอ็นดูเรามากกว่าเขาจะแบบเหมือนว่ามีน้อยใจว่าพ่อกับแม่ไม่ค่อยรักเขา พอเขาเรียนจบเขาก็ออกไปหางาน ซึ่งลูกคนที่เหลือเขาจะผูกพันกับที่บ้านจะติดพ่อกับแม่ ตัวเขาจะออกไปนอกบ้านไปหางานทำเองตัดสินใจเองคิดเองตลอด
ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนกับเขาเนี่ยไม่ได้รับความรัก
ใช่
เอ่อเพราะว่าตัวเองต้องแยกออกไปแต่ในขณะที่ทุกค่นได้อยู่กับพ่อแม่หมดอ่า
ใช ใช่แล้วก็เขาจะเป็นคนทุ่มเทกับความรักอะค่ะจะติดแฟนมาก
ติดแฟน
ใช่เมื่อประมาณสิบปีที่แล้วก็จะเป็น ที่เขามีลูกด้วยกันจนถึงปัจจุบันนะคะคนหนึ่งแล้วคนที่สองก็คือจะเป็นคนต่างชาติ
แฟนคนแรกเขาเป็นยังไงบ้างครับก็คือสมัย
ชาว ก็คือแฟนคนแรกเขาก็จะพอมีฐานะหน่อยอะค่ะเขาก็จะดูแลดีก็คือพี่สาวก็จะไม่ต้องทำงานอะไรตามแฟนเขาไปทุกที่ลูกเขาพอคลอดลูกมานี่ก็แทบจะไม่ได้เลี้ยงเลยก็คือจะ ช่วงแรกก็จะให้แม่เลี้ยงพอหลังจากนั้นก็จะจ้างเป็น อืมเป็นแม่มามีคนมาเลี้ยง
คือคือพูดง่ายๆว่าก็คือไม่ไม่เอาเวลาไปเลี้ยงลูกแหละก็คือตามแฟนอย่างเดียว
ใช่ คือใช่เขาจะติดแฟนมากช่วงแรกพี่เขยเขาก็ทำงานดีอะค่ะแล้วเหมือนพี่สาวก็ตามไปทุกที่จนบางทีก็มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกลายเป็นว่าช่วงหลังงานไม่มีเขาก็เหมือนว่าอาจจะมีปัญหากันเรื่องภายในแล้วก็ทำให้เลิกกันจนเขา มา ทำงานด้วยตัวเองเนาะ
ครับ
แล้วเขาก็มาเจอแฟนคนต่างชาติส่วนลูกก็จะอยู่กับกับแฟนเก่าเขาซึ่งพอมีแฟนคนใหม่ก็เป็นต่างชาติเขาก็คบกันหลายเดือนก่อนที่เขาจะตัดสินใจอยู่ด้วยกันเขาจะเป็นเปิดบริษัททัวร์ซึ่งก็ให้พี่สาวเราอะ ไปไปเรียนแล้วก็เป็นไกด์ก็คือพี่สาวก็เป็นไกด์ให้เขาอย่างเงี้ยจนเขาคบ
ดูแล ก็เหมือนเหมือนเป็นธุรกิจครอบครัวแหละ
ใช่ค่ะ
นะครับก็คือว่าเขาเป็นเจ้าของบริษัทชาวต่างชาติเป็นเจ้าของบริ่ษัทแล้วให้พี่สาวเราเนี่ยทำหน้าที่เป็นไกด์เป็นคนดูแลลูกทัวร์
ใช ใช่ค่ะ
อ่า
ก็รักกันดีไหมครับช่วงช่วงนั้น
ที่บ้านอ่ะจะไม่ค่อยได้ชอบคนต่างชาติเท่าไหร่ซึ่งพอเอาไปที่บ้านแล้วก็คือพ่อก็จะไม่ค่อยชอบเขาก็จะรู้จนมาช่วงหลังนี่แหละที่เขามีปัญหากันเหมือนเขาจะจับได้ว่าแฟนเขาน่าจะมีคนอื่น
อ่าฮะ
เขาก็เริ่มจะ มีอาการผิดปกติไปแล้ว เขาก็จะเริ่มช็อกไปเลยค่ะเขาจะ เหม่อๆพูดคนเดียวแล้ว
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ แบบฟุ้งซ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนหลุดเหมือนหลุดเนาะเครียดจนหลุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
หลายอย่าง ใช่ค่ะ ใช่
หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ
เมื่อประมาณช่วงปีใหม่อะค่ะเขาก็ยังไม่ได้งานทำเนาะคือพี่สาวก็มาคุยกับเราบอกว่า เหนื่อยไหมเพราะปกติแล้วก่อนจะไปทำงานเราจะต้องทำกับข้าวทิ้งไว้ให้ทุกวัน เขาจะไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะเราจะต้องหาให้เขาหมดทุกอย่างเขาก็เหมือนว่าพี่เป็นภาระอะไรไหมบอกไม่เลยเขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเขา แอบไปส่องเฟซบุ๊ก เอ่อ แม่สามีเก่าเขาอะไรเงี้ยเรื่องส่งลูกเขานั่นแหละค่ะแต่ว่าไปส่องเฟซบุ๊กเขาก็จะมาเล่าให้ฟังว่า
อ๋อ
คิดถึงลูกเขานะคิดถึงลูกคิดถึง
ลูกลูกของลูกคนที่อยู่กับแฟนคนแรกอันนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลูกที่มีด้วยกันกับแฟนคนแรกแล้วเขาก็พูดประมาณว่า
ครับ
เหมือนว่าเลี้ยงหลานอะแต่ไม่เคยได้เลี้ยงลูกตัวเอง
อืม
ใช่
แล้วในสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นกับเขาครับ
ก็คือประมาณวันนั้นเหมือนตัวเองจะไม่ค่อยสบาย เราจำไม่ได้วันนั้นเลิกงานห้าทุ่มกว่าจะกลับบ้านอาบน้ำน่าจะตีเที่ยงคืนกว่าแล้วเผลอหลับก็หลับไปจนเจ้าของห้องขึ้นมาเคาะ ว่าไปดูพี่สาวหน่อย ทำไมปล่อยให้พี่สาว ผูกคอตาย
เขาไปผูกคอตายที่ไหนครับ
ตรงลานจอดรถของเราอะค่ะอ่าแล้วเราก็บอกไม่ใช่ค่ะพี่สาวนอนอยู่เพราะว่า เราเห็นเท้าเขายื่นออกมาก็มีผ้าห่ม เขาบอกไปดูพี่สาวเราแน่ๆบอกว่าไม่ใช่ จนน้องชายเอะใจขึ้นมาเปิดบอกไม่ใช่หมอนข้าง
อ๋อครับ
เราตอนนั้นคือนึกอะไรไม่ออกวิ่งนำเขาไป ลงบันไดปุ๊บมันจะมองเห็นลานจอดรถเลย
เห็นเลยไหมครับ
เห็นเลยค่ะเขายืนอยู่บนเก้าอี้แล้วก็มีเชือก
ก็คือเขายืนอยู่แล้วก็มีเชือกผูกคอ
บนก็ ก็ใช่ค่ะ พอเห็นแค่นั้นเราก็ช็อกไปเลยจนน้องชายวิ่งมา มามาอุ้มเขาแล้วเอาเขาลงมา แล้วก็ไปกอดเขาแล้วก็บอกว่าตื่นดิตื่น แล้วน้องชายบอกว่าเขาไม่หายใจแล้วเราบอกไม่หรอกตัวอุ่นอยู่เลยแล้วก็ไม่คิด คิดว่าเขายังไม่ตายเพราะว่าตัวเขาอุ่น
ครับ
แล้วก็เราก็ให้น้องชายปั๊มหัวใจ มันก็มันบอกไม่ต้องหรอกมันไม่หายใจแล้วเราบอกปั๊มแบบนี้เราก็ตะคอกน้องไปเนาะ เขาก็ปั๊มปั๊มเขาบอกไม่พอเขาพูดว่ามันตายไปแล้วเราก็เดินขึ้นห้อง ขึ้นไปร้องไห้เลย ซึ่งพอตอนหลังตอนที่เราเห็นอะเราไม่ได้สนใจว่าเขาผูกยังไงแต่เรามาถามน้องชายอีกทีว่าจริงๆแล้วอะเก้าอี้เขาไม่ได้ล้ม
อืมเขายังยืนอยู่บนเก้าอี้
เขายังยืนอยู่บนเก้าอี้ค่ะซึ่งถ้าเกิดเขากลัวตายขึ้นมาจริงๆเขาไม่อยากตายเขาก็
ทำได้แปลว่าเขาเจตนาที่จะตาย
ทำได้ ใช่เพราะว่าเขาผูกเสร็จเชือกมีดที่เขาตัด เขายังเหน็บไปข้างๆเอวอยู่เลย
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับที่เจอพี่สาวอย่างนั้น
ก็ ร้องไห้จนไม่รู้จะร้องยังไงแล้วเพราะแบบ คือ ผูกพันมากเลยอ่ะก็คือแล้วเราเรารู้สึกว่า มันเหมือนว่าฉันผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยฉันดูแลไม่ดีหรอ
วันนี้อยากให้เราช่วยเรื่องอะไรบ้างครับคุณกวาง
เรารู้สึกว่าเราอยากรู้ว่าเขาตอนเนี้ยเป็นยังไงเพราะว่าเท่าที่เรา ศึกษามาเรารู้สึกว่าการฆ่าตัวตายมันก็เป็นบาปเนาะซึ่งเราก็โทษรู้สึกว่า ผิดตัวเองผิดหรือเปล่าฉันปกติไม่ค่อยได้คุยเรามีเหมือนเราเหนื่อยเราเครียดก็เลยไม่ได้คุย
เอา เอาอย่างนี้ครับถ้าตามกฎแห่งกรรม คนที่ทำการฆ่าตัวตายยังไงก็ต้องชดใช้กรรม ไม่ว่าจะมีสติหรือไม่มีสติแต่การฆ่าตัวตายก็ถือว่าต้องเป็นการชดใช้กรรม ถ้าฆ่าตัวตายแบบไม่มีสตินั่นแปลว่าในบัญญัติของศาสนาเคยได้พูดไว้เรื่องหนึ่งว่าถ้าคนใดเคยฆ่าตัวตายแล้วหนึ่งชาติก็จะเวียนว่ายตายเกิดอีกเจ็ดชาติมาทำการฆ่าตัวตายในลักษณะเดิมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบอกว่าเขาไม่มีสติก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเคยทำอัตตวิบากกรรมแบบนี้มาแล้ววันนี้เขาถึงต้องกลับมาชดใช้ด้วยเรื่องนี้อีก
รู้สึกถึงวิญญาณของพี่สาวไหมครับ
ไม่ครับไม่รู้สึกเลยครับรู้แค่ว่ายังอยู่ที่นี่
ยังอยู่ที่บ้าน
ที่บ้าน
ยังอยู่ที่นี่ครับ ไม่รู้ว่าที่บ้านไหนแต่
นี่คือบ้านหลังไหนครับ
ในตัวเลขนี้
ห้องที่อยู่ปัจจุบันนี้แหละค่ะ
ครับยังอยู่ที่นี่แค่นั้นเอง
มีใครเคยได้เจอหรือว่ามาหาไหม
คือตัวหนูไม่เคยได้เจอเลยแม้กระทั่งจะเข้าฝันก็ไม่แทบจะไม่เคยเข้าฝันเลย
ครับ
แปลกไหมครับคนที่ผูกพันแต่ว่าไม่ได้มาหา
ใช่
ไม่แปลกครับเพราะว่าคนคนนี้รู้สึกผิดตลอดเวลาแล้วจะให้คนตายมาหาได้ด้วยเรื่องอะไร คุณอยู่ด้วยใจที่เป็นทุกข์ทุกวัน
ใช่ค่ะ
แล้วเขาจะมาหาคุณด้วยเรื่องอะไรในเมื่อมันเหมือนมาซ้ำเติมคุณอีกทั้งๆที่เขาเลือกที่จะตายเอง
ก็
คุณอย่าบอกนะว่าคุณไม่มีน้อยเนื้อต่ำใจพี่สาวตัวเอง คุณน่ะน้อยใจ ว่าดูแลอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้ว
ใช่ค่ะเป็นคำถามที่ถามตั้งแต่ตอนเขาตายเลย
อืม
แม้แต่ตอนเปิดฝาโลงแต่งหน้าศพ ก็ถามเขา ทำไมทำแบบนี้
อืม
ไม่เคย มองว่าเขาเป็นพระ
อืม แต่คนที่ป่วยอ่ะ ต่อให้เราพูดยังไงเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาเป็นภาระ เพราะฉะนั้นการที่เรามีญาติพี่น้องที่เป็นแบบนี้เนี่ยถ้าวันใดเขาเดินมาถามว่าเขาเป็นภาระไหม ให้สังเกตคำนี้เลยครับแปลว่าเขาพร้อมไม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำว่ารักให้กำเนิดผีของผมคือไม่ใช่เป็นคำรักของคุณ แต่เป็นความรักที่พี่สาวคุณโหยหา อยากได้ความรักอยากได้ความเข้าใจ บางครั้งรักมากคาดหวังมากมันก็เลยกลายเป็นดาบสองคม เมื่อผิดหวังในความรักจนทำให้ขาดสติก็จะกลายเป็นอย่างที่เราได้เห็น นั่นก็แปลว่าตลอดชีวิตที่ผ่านมาของผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะมีความรู้สึกมาโดยตลอดว่าเขาไม่ได้รับความรัก เขาจึงพยายามโหยหาความรักจากคนที่รักให้มากที่สุด
ใช่
เมื่อเขาผิดหวังมันก็อาจจะเป็นไปได้ที่ทำให้เขาเกิดการเสียสติเพราะความรักเหล่านั้น
สุดท้ายครับคุณกวางมีอะไรอยากจะบอกคนที่เรารักที่กลายเป็นผีไปแล้วไหมครับ
อยากบอกเขาว่า เขาไม่เคยเป็นภาระให้หนู แล้วว่าไม่ว่าเขาจะ มีชีวิตอยู่หรือเขาตายไปแล้วเขาก็จะเป็นพี่สาวหนูตลอด
ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปที่ Facebook ของเลขอวดกรรมเพื่อที่จะให้กำลังใจผู้สร้างกรรมทุกท่านนะครับผม มาต่อกันกับเรื่องที่สองวันนี้ครับ
หนึ่งในสามสิบเอ็ดวันที่เกิดนี้นะครับมีอยู่หนึ่งวันที่เกิดครับผิดนัดกับผีครับ
ผิดนัดกับผีนะครับผมคุณรอนคิดว่าใครในนี้ครับ
ผมขออนุญาตเลือก หมายเลข ยี่สิบสาม ครับ ผม
เพราะอะไรครับ
ใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยครับคือรู้สึกว่าพอมองมองไปแล้วก็รู้สึกว่าแบบว่าคุณคุณพี่ท่านนี้นะครับอาจจะ
ได้ครับ
มีความทุกข์อะไรหรือเปล่า
มีความทุกข์อะไรหรือเปล่าใช่อย่างนั้น
คุณริวคิดว่าใครครับ
ครับ เลขวันที่เกิด ผิดนัดกับผีคือวันที่ วันที่ สามสิบ ครับ
ทำไมคนเกิดวันที่สามสิบถึงผิดนัดกับผี อีกสักครู่ครับ